สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง COACH EFB นะทุกคน และคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำสามแผน Quick Counter สวนกลับโคตรโหดนะทุกคนต้องลองเลยนะใน eFootball สองพันยี่สิบห้า นะครับผม ใครสายสวนสายเร็วห้ามพลาดเลยนะทุกคน สามแผนสุดเดือดนะ ที่เล่นได้ทั้ง rank และอีเวนต์นะทุกคน สวนไวแทงทะลุช่อง โหดๆทั้งสามแผนเลยนะครับผม แต่ก่อนจะไปดูแผนนะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เรามาดูกันที่แผนแรกเลยนะทุกคนนั่นคือแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง Diamond นั่นเองนะ ก็จะมีกองหลังด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวนะครับผมกองกลาง ดี เอ็ม เอฟ หนึ่งตัว ซี เอ็ม เอฟ สอง ตัวแล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ เป็นกลางรุกอีกหนึ่งตัวนะ ส่วนด้านบนก็เป็นหน้าคู่ ซี เอฟ สอง ตัวนั่นเองนะทุกคน Playing Style ของนักเตะนะครับผมผู้รักษาประตูนะ อันนี้ใช้สไตล์อะไรก็ได้นะทุกคน ส่วนคู่เซนเตอร์นะครับผมตัวหนึ่งเป็น Destroy ตัวหนึ่งเป็น Build Up นะ หรือจะ Build Up ทั้งสองตัวเลยก็ได้นะทุกคน แต่ผมไม่แนะนำให้เป็น Destroy ทั้งสองตัวนะ เพราะว่ามันจะทำให้กองหลังหลุดง่ายนั่นเองนะ แล้วก็ผมลืมบอกไว้นะทุกคน นักเตะในนี้มันสไตล์ไม่ตรงนะครับผม ผมแค่เอามาใส่ให้ดูค่าพลังมันดูสวยๆเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายในแต่ละตำแหน่งให้ฟังอีกทีหนึ่งนะทุกคน มาต่อนะทุกคน แบ็คซ้ายขวานะครับผม เป็น Defensive Fullback นะ แต่ถ้าใครไม่มีเดี๋ยวค่อยไปตั้งใน Individual นะทุกคน ขยับขึ้นมาตรงกองกลางนะครับผม ดี เอ็ม เอฟ หนึ่งตัวนี้นะ ผมแนะนำให้เป็น Anchorman นะทุกคน ถ้าใครมี Anchorman นะ หรือไม่ก็ Destroyer นะ แต่ถ้าใครเป็น Destroyer ต้องตั้ง Defending ให้ด้วยนะครับผม ถ้านอกเหนือจากสไตล์ Anchorman นะ ซ้ายขวานะทุกคน ซ้ายขวานี้เป็น Box to Box หรือไม่ก็ All Chase ก็ได้นะครับผม จะฝั่งไหนก็ได้นะ Box to Box ทั้งคู่ก็ได้ All Chase ทั้งคู่ก็ได้นะทุกคน ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะ ขยับมาตรง เอ เอ็ม เอฟ นะครับผม ถ้าจะให้ดีเลยเป็น Hole Player นะทุกคน แต่ถ้าใครไม่มีก็ Creative Playmaker ก็ได้นะ ขยับขึ้นมาด้านบนนะทุกคนหน้าคู่เป็น Goal Poacher นะครับผม ผมแนะนำให้เป็น Goal Poacher ทั้งสองตัวเลยนะครับผม ไม่แนะนำให้เป็น Deep Line นะ ถ้าต้องการแบบดีๆเลย Goal Poacher สองตัวเท่านั้นนะ และต้องมีความเร็วด้วยนะทุกคน ทั้งสองตัวเลยนะครับผม ให้ดีนะทุกคน ตัวหนึ่งต้องถนัดทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวานะ ตัวฝั่งขวานี่นะทุกคน ถ้าจะให้ดีเลย ส่วน Individual นักเตะนะครับผม ผมก็จะนำให้ตั้งเป็น Defense Back ซ้ายกับ Back ขวานะ แล้วก็ counter target นะครับผมกองหน้านะทุกคนทั้งสองตัวเลยนะ แบบนี้นะครับผม นอกจากถ้าว่าคุณจะใช้แบ็คเป็น defensive fullback นะทุกคน อันนั้นไม่ต้องตั้ง defense ก็ได้นะ จุดเด่นของแผนนี้เลยทุกคนก็คือกลางแน่นนะครับผมแย่งบอลไวนะแทงทะลุกลางเร็วนะทุกคนมี เอ เอ็ม เอฟ ช่วยปั้นเกมนะทุกคน ทำให้จังหวะสวนกลับนี้ทำได้ดีเลยนะครับผม จุดด้อยก็คือเราจะไม่มีปีกนะทุกคนเจาะริมเส้นไม่ได้นะ เจอทีมเล่นริมเส้นเร็วๆเราจะโดนเจาะง่ายนะ ต้องใช้กลางที่ เก่งๆเลยนะทุกคนทั้งสี่ตัวเลยนะครับผมตรงกลางนี่สำคัญมากๆเลยนะสำหรับแผนนี้ ถ้าใครชอบก็ไปจัดกันได้เลยนะ ลายเส้นก็ตามนี้เลยนะทุกคน สามารถจัดตามนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับลายเส้นนะ หรือถ้าใครไม่อยากจัดลายเส้นนะทุกคนก็ ใช้ formation นะครับผมแล้วก็เรียกแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง ไปเลยนะทุกคนก็จะได้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูแผนต่อไปกันเลยนะทุกคน มาต่อกันที่แผนที่สองนะทุกคนนั่นคือแผน ห้า สอง หนึ่ง สอง นะครับผมหลังห้าเองนะ ใครที่อยากได้หลังห้านะทุกคนสไตล์สวนกลับนะลองแผนนี้ดูได้นะ ก็จะมีกองหลังด้วยกันทั้งหมดห้าตัวนะทุกคนกองกลาง ดี เอ็ม เอฟ สองตัว เอ เอ็ม เอฟ หนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ด้านบนเป็น ซี เอฟ สองตัวนั่นเองนะ playing style ของนักเตะนะทุกคนผู้รักษาประตูก็ ใช้สไตล์ไหนก็ได้นะ ซี บี ก็บิวอัพนะทุกคนซ้ายกับขวาตรงกลางเป็น Destroyer นะครับผม ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เหมือนเดิมนะทุกคนถ้าใครมี Defensive Fullback ก็ใช้ Defensive Fullback ทั้งสองเลยนะ ใครไม่มีก็ ค่อยไปตั้ง Individual เอานะทุกคน ขยับขึ้นมาตรงกลางถ้าจะให้ดีเลยเป็น Anchorman ทั้งสองตัวเลยนะอันนี้ผมไม่มีนะทุกคน ผมก็ใส่ให้ดูเฉยๆนะ ถ้าใครมีตัวเดียวก็ใส่ตัวเดียวนะทุกคน อีกตัวก็เป็น Box to Box or Chase Destroy ได้หมดเลยนะครับผม ขยับขึ้นมาตรงกลางถ้าจะให้ดีก็ Hole Player นะทุกคน เอ เอ็ม เอฟ ส่วนใหญ่เขาจะก็จะใช้ Hole Player กันนะ เพราะว่ามันจะเติมเกมรุกนั่นเองนะทุกคน หรือถ้าใครไม่มีก็ Creative Playmaker ก็ได้ ส่วนหน้าคู่ก็ Goal Poacher นะทุกคน ทั้งสองตัวเลยนะครับผมตัวขวาเนี่ยถนัดเท้าซ้ายด้วยจะดีมากๆเลยนะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะ ส่วน Individual นะทุกคน ก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับผม แบ็กซ้ายขวาก็ตั้ง defense เลยนะทุกคนหน้าคู่ก็ counter target ได้เลยนะครับผม ลายเส้นแผนก็ประมาณนี้เลยนะ หรือถ้าใครไม่อยากทำลายเส้นก็ Change Formation นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลย ห้า สอง หนึ่ง สอง นะ ก็จะได้แล้วนั่นเองนะทุกคน จุดเด่นของแผนนี้เลยก็คือหลังห้าเองนะครับผม แข็งแกร่งเลยนะ รับลึกได้นะทุกคน มี ดี เอ็ม เอฟ คอยตัดเกมให้เราถึงสองตัวเลยนะครับผม ตรงกลางหายห่วงเลยนะ จุดด้อยก็คือไม่มีเกมริมเส้นนะทุกคน เจอทีมรับลึกเราก็อาจจะเจาะยากนะ ต้องอาศัยจังหวะโต้สวนเท่านั้นนะทุกคน ต้องมีกลางที่เร็วด้วยนะครับผม ต้องใช้บอลน้อยจังหวะด้วยนะ ถ้าใครชอบก็ไปจัดกันได้เลยนะทุกคน ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับแผน ห้า สอง หนึ่ง สอง นะ เดี๋ยวเราไปดูแผนสุดท้ายกันเลยนะทุกคน มาดูกันที่แผนสุดท้ายนะทุกคนนั่นก็คือแผน สี่ สอง สี่ นี่เองนะครับผม หน้าสี่ตัวนั่นเองนะทุกคน บอกเลยว่าแผนนี้สวนกลับโคตรโหดเลยนะทุกคน ก็จะมีกองหลังด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวนะครับผม กองกลาง ซี เอฟ หนึ่งตัว ดี เอฟ หนึ่งตัวนะทุกคน แล้วก็ด้านบนเป็นปีกซ้ายปีกขวา แอล บี เอฟ อาร์ บี เอฟ หน้าคู่ก็เป็น ซี เอฟ สองตัวนั่นเองนะ Playing Style ของนักเตะก็เหมือนเดิมนะทุกคน กูไม่มีอะไรนะครับผมใส่อันไหนก็ได้นะ คู่เซนเตอร์ก็เหมือนเดิมทุกคน ทั้งสองแผนเลยนะ Destroy ตัวหนึ่ง บี อัพตัวหนึ่งหรือ บี อัพทั้งสองตัวก็ได้นะทุกคน ก็ไม่แนะนำเป็น Destroy คู่นะ มันจะทำให้หลังหลุดง่ายนั่นเองนะ ส่วนแบ็กซ้ายกับแบ็กขวาก็หา Defensive Fullback ดีที่สุดนะทุกคน เพราะว่าเราด้านบนอันนี้เยอะอยู่แล้วนะ ถ้าใครไม่มีก็ตั้ง Individual ให้เป็น Defensive ก็ได้นะทุกคน ขยับขึ้นมาตรงกลางนะทุกคน ตัวขวานะ ผมแนะนำให้ปรับเป็น ดี เอฟ นะตัวนี้ แล้วก็หานักเตะที่เป็น Anchorman นะทุกคน อันนี้ผมไม่มีนะ ผมแค่ใส่ดูเฉยๆนะครับผม ถ้าจะให้ดีที่สุดเป็น Anchorman นะ ตัวนี้เป็น box to box ก็ได้นะทุกคน all chase ก็ได้นะครับผม หรือว่า hole player ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ใครมีสไตล์ไหนก็ใส่ได้เลยนะทุกคน เอาที่เล่นเข้ามือนะครับผม ส่วนด้านบนนะทุกคนปีกขวานะ Prolific Winger แล้วก็ Prolific Winger นะครับผม อันนี้ผมก็ใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะทุกคน ส่วนหน้าคู่นะครับผม goal poacher ตัวหนึ่งนะ ทั้งสองตัวก็ได้นะทุกคน goal poacher ทั้งสองตัวเลยก็ดีเหมือนกันนะ แต่ถ้าใครมี deep lying ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนใส่ตัวขวานะ จะคอยวิ่งลงมาวันตรงนี้ให้นะทุกคน ถ้าใครมี deep lying นะ ใส่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะทุกคน ถ้าตัวนี้ถนัดเท้าซ้ายกับเท้าขวาได้ด้วยยิ่งดีเลยนะ มันจะลงมาบอลให้ตรงนี้นะ ถ้าเป็น deep lying นะทุกคน ส่วน Individual นะทุกคนก็ตามนี้เลยเหมือนเดิมครับผม แบ็กซ้ายขวา defense แล้วก็ counter target หน้าคู่นั่นเองนะ ส่วนลายเส้นแผนก็ตามนี้เลยนะทุกคนไปจัดกันได้เลยนะ ปรับตามนี้ได้เลยนะทุกคน อันนี้จะไม่มีแผนในปกตินะ เพราะฉะนั้นต้อง ปรับตำแหน่งเอาเท่านั้นนะครับผม จุดเด่นของแผนนี้นะทุกคนก็คือเกมรุกโคตรจัดนะทุกคนหน้าเยอะจบไวนะครับผม แทงเร็ววิ่งทะลุช่องได้ดีนะทุกคนยิงได้ทุกจังหวะนะ เหมาะกับคนที่ ชอบตัวรุกเยอะๆเวลาสวนกลับนะทุกคน จุดด้อยกลางก็จะบางนะคนแย่งบอลไม่ทันนะ เพราะว่ามีแค่สองตัวเองนะ โดนสวนกลับมาทีนี้ก็อาจจะหลุดได้นะทุกคน พลาดตรงกลางสนามนี้อาจจะถึงขั้นเสียประตูได้เลยนะทุกคนสำหรับแผนนี้ แต่ข้อดีเลยก็นั่นแหละ เวลาสวนกลับนี่ตัวรุกโคตรเยอะนะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ครบหมดทั้งสามแผนแล้วนะ เพื่อนๆชอบแผนไหนก็คอมเมนต์มา พูดคุยกันได้เลยนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมลองไปปรับใช้ให้เข้ากับสไตล์ตัวเองด้วยนะทุกคน คลิปหน้าอยากให้ผมแนะนำสไตล์ไหนแผนแบบไหนนะทุกคน ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับ